สวัสดีค่ะ วันนี้ที่พะเยาอิ๋วจะพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการ in-house ในสถานประกอบกิจการ ในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา จัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ความรู้แก่แรงงาน อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ณ บริษัท เจ เค ชนาทาน จำกัด ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา โดยนางสาวเยาวลักษณ์ ฉันทะอมรเลิศกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้มอบหมายให้นางนุสลาจันเสน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บรรยายให้ความรู้เรื่องการเตรียมความพร้อมเข้าสู่แรงงานสูงอายุ และสิทธิประโยชน์ที่ได้รับเมื่อเกษียณอายุ ต่อด้วยวิทยากรจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพะเยา บรรยายให้ความรู้เรื่องการสร้างหลักประกันด้านการเงิน รายได้ก่อนและหลังเกษียณ และวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา บรรยายให้ความรู้เรื่องสวัสดิการสังคมและความมั่นคงสำหรับผู้สูงอายุ ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้ชี้แจงตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องแนวทางในการเฝ้าระวัง การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประชาสัมพันธ์ช่องทางการให้บริการผ่านระบบ e-service และประชาสัมพันธ์เชิญชวนติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านทาง YouTube Channel และ TikTok